iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์ เราคือเพื่อนกัน
สวัสดีครับ ผมปา iHAVECPU ครับ นะครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับการประกอบเครื่องที่เป็น Ryzen ตัวรองท็อปอย่าง Ryzen 9 3900X กับชุดน้ำและก็การ์ดจอที่ค่อนข้างแรงอย่าง RTX 2060 Super เดี๋ยวเราจะประกอบไปเป็นชุดน้ำกันกับชุดน้ำระบบเปิดจาก iHAVECPU นะครับว่าเบื้องต้นการประกอบวิธีการทำนั้นจะเป็นยังไงนะครับจาก iHAVECPU เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันที่เราจะใช้ประกอบในวันนี้ครับ เริ่มต้นด้วย CPU ก่อนเลย นี่ครับ AMD Ryzen 9 3900X 12 Core 24 Thread Turbo 4.6 GHz Base Clock 3.8 แสดงว่าตัวเดียวเนี่ยก็เหลือกินเหลือใช้แล้วครับสำหรับ 3900X 12 Core 24 Thread แสดงว่า Render ทีเนี่ยขึ้น 24 ช่องเลยทีเดียว ตัวเดียวเอาอยู่นะครับ มาพร้อมซิงค์ RGB นะครับ นี่คือ CPU Mainboard ครับ MSI B450M Pro M2 V2 ตัวนี้รองรับแรมสูงสุด 32 กิกนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น ใครอยากอัปเกรดเป็นบอร์ดใหญ่ เช่น B450A Pro หรือ X570 ก็สามารถอัปเกรดได้ แรมสูงสุด 32 กิก รองรับ NVMe มีแถบเสียงอะไรชัดเจนนะครับ Main board ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของชิปเซ็ต B450 นะครับ ก็เพียงพอแล้วสำหรับ Ryzen 9 3900X RAM นะครับ เนื่องด้วยจากมันเป็นเครื่องที่อยู่ใน iHAVECPU Premium ดังนั้นเนี่ย RAM เราจะใช้บัส 3,200 นะครับ บัส 3,200 ตัวนี้เป็นตัว Patriot Viper 32 กิกนะครับ 32 กิก บัส 3,200 ใส่ 2 ตัว Dual Channel แถวละ 16 กิก 2 ตัว 32 กิกที่บัส 3,200 นะครับ มีซิงค์สีเงินสวยงามนะครับ ประกัน Lifetime อยู่แล้วนะครับ การ์ดจอครับ เป็นของ Galax RTX 2060 Super ตัว One Click OC นะครับ ซึ่ง 2060 Super ตัวนี้ขยับเป็น RAM 8 GB GDDR6 เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แรงพอตัวนะครับ ปรับ Full HD ได้หมดทุกเกมแน่นอน ปรับสุดได้หมดทุกเกมนะครับ เป็นรหัส Super แล้วพัดลมคู่นะครับ แล้วก็ OC จากโรงงานเรียบร้อยครับ นี่คือสำหรับการ์ดจอนะครับ มันอยู่ใน iHAVECPU Premium เนาะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลนะครับ NVMe M.2 Gen 3 ครับ Read 3,000 Write 2,000 จาก Addlink S70 ขนาด 256 GB M.2 Gen 3 นะครับ การอ่านข้อมูลเนี่ยเร็วกว่า SSD ทั่วไป 5 เท่า 6 เท่าประมาณนี้นะครับ เพราะ read ประมาณ 3,000 SSD SATA ทั่วไปอยู่ที่ 500เท่านั้นเอง maximum นะครับ ตัวนี้ 3,000 Power Supply นะครับ Silverstone นะครับตัว Strider Essential นะครับ 700 วัตต์ 80 plus ไว้นั่นเองนะครับ จ่ายไฟเต็ม 700 วัตต์ และยี่ห้อที่มั่นใจได้อย่าง Silverstone ดังนั้นเนี่ย การจ่ายไฟให้กับ RTX 2060 Super เนี่ยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับผมนะครับเนื่องด้วยจากเครื่องนี้นะครับเป็นในส่วนของ iHAVECPU Premium จะมี NVMe มี Hard Disk อีก1 TB ให้ด้วย รวมถึง Power Supply 700 วัตต์ 80 plus แรมบัสสูงอย่างบัส 3,200 ดังนั้นตัวนี้เนี่ยจะไม่มีของมือ 2 เลยนะครับ สินค้าทุกชนิดเป็นของใหม่มือ 1 ทั้งหมดนะครับ ทั้งเครื่องเลยนะครับ CPU Mainboard RAM Case Power Supply SSD NVMe หรือแม้กระทั่ง Hard Disk ก็ตามนะครับ แล้วก็ยังมีชุดระบายความร้อนอีกนะครับ เป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำระบบเปิด 2 ตอนนะครับ หน้าตาเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันตอนท้าย แต่ว่าณเวลานี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างเครื่องนี้ หรือว่าวิธีการประกอบเครื่องนี้กันเลยนะครับ ไปรับชมวิธีการประกอบเครื่องกันได้เลยครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงครับวิดีโอการประกอบเครื่องเมื่อสักครู่ครับ แล้ว มันก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คืออยู่ข้างๆผมแล้วนะครับสำหรับเครื่องที่ผมแนะนำสเปคไปตอนแรกแล้วกันนะครับนี่ครับประกอบเป็นเครื่องเรียบร้อยนะครับระบายความร้อนด้วยชุดน้ำสวยงาม อันนี้เคสสีขาวจาก Tsunami DMS 07K รวมถึงชุดน้ำ เปิด 2 ตอนนะครับ ใช้น้ำสีส้มนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นบล็อก CPU ระบายความร้อนนะครับ เป็นบล็อก อันนี้เป็นถังพักน้ำ อันนี้เป็น flow อันนี้เป็น ปั๊มน้ำ ตรงนี้เป็นหม้อน้ำ2ตอน ติดพัดลม 2 ตัวเพื่อระบายความร้อนนะครับ การทำงานก็ผมจะพูดถึงชุดน้ำก่อนแล้วกันเนาะ ปั๊มน้ำก็จะ ดูดน้ำผ่านนี้ปุ๊บเข้าไปสู่ ตัวหม้อน้ำนะครับ เข้าไปสู่ตัวหม้อน้ำ ระบายความร้อนออกมาปุ๊บ โดยมีพัดลม 2 ตัวช่วยในการระบายความร้อนเสร็จปุ๊บน้ำเย็นก็จะเข้าสู่บล็อกไหลออกมาเข้าถังพักน้ำแล้วก็วนลูปวนลูปกันอยู่อย่างนี้ดังนั้นเนี่ย เย็นแน่นอนเอาอยู่แน่นอนสำหรับ Ryzen 9 3900X ซึ่ง Ryzen 9 3900X จะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ Main board ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ B450M Pro M2 V2 นะครับ RAM 32 GB bus 3,200 จาก Patriot เนาะ NVMe ก็อยู่ตรงนี้ครับ 256 GB รวมถึงมี Hard Disk อีก1 TB หลบอยู่ข้างหลังนะครับ Power Supply 700 วัตต์จาก Silverstone เนี่ยอยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ Galax RTX 2060 Super RAM 8 GB ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ รวมถึงเครื่องนี้นะครับจัดสายไฟให้อย่างสวยงาม และการประกอบชุดน้ำก็ประกอบให้อย่างประณีตนั่นเองนะครับ มีการเล่นท่อเล่นการดัดท่อเนี่ยก็คือเป็นไปอย่างประณีตแล้วก็มั่นคงแข็งแรงนะครับ ท่อน้ำไม่มีหลุดไม่มีรั่วไม่มีแตกแน่นอนนะครับซึ่ง test ไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยการรั่วของชุดน้ำเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสรั่วเลย มันแข็งแรงมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่สายยางมันเป็นท่อ อะคริลิกนั่นเองนะครับนี่ครับแข็งแรงมาก นี่ดึงไงก็ไม่รั่ว เดี๋ยวเราลองไปลองเปิดเครื่องดูเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับหมับเข้าให้นะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับก็คือเป็นพัดลม RGB สามารถที่จะปรับไฟได้นะครับ รวมถึงชุดน้ำตรงรวมถึงตัวชุดน้ำของมันเองนะครับ ตัวบล็อกเนี่ยก็จะมีไฟ LED วนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำสีส้มวนอยู่ข้างในนี้ครับ ก็สวยงามไปแบบหนึ่งครับ นี่คือเครื่อง Ryzen 9 3900X กับ RTX 2060 Super พร้อมแรมอีก 32 GB bus 3,200 MHz นี่คือเครื่องชุดน้ำจาก iHAVECPU ครับ สวยงาม เป็นยังไงบ้างครับกับเครื่องนี้ที่ประกอบโดย iHAVECPU ยังไงผมฝากเครื่องนี้ไปด้วยแล้วกันสำหรับ Ryzen 9 3900X กับชุดน้ำเปิดเต็มระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ2ตอน สวยงามไปเครื่องหนึ่งครับ เข้ากันได้ดีทั้งเคสทั้งชุดน้ำตัดกันดีครับ ขาวกับส้ม ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยครับ อย่าลืมนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ในช่อง YouTube iHAVECPU ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สามารถสั่งซื้อและประกอบกับ iHAVECPU ได้ตลอดนะครับ มีของพร้อมส่งไม่ว่าจะเป็นสเปคที่ถูกกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นสเปคที่แรงกว่านี้ หรือต่ำกว่านี้ก็มีให้เลือกยังไง inbox เข้ามาสอบถามได้เลยหรือว่าโทรศัพท์ติดต่อได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับผม
iHAVECPU แหล่งรวมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์ เราคือเพื่อนกัน สั่งประกอบเครื่องเก่าใหม่ ทุกสเปคจัดเต็ม สั่งได้แล้วที่แฟนเพจ www.ihavecpu.com Shopee Lazada